สมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรุงเทพมหานคร บริษัท โนโว นอร์ดิสค์ ฟาร์มา ประเทศไทย จำกัด และภาคีเครือข่าย จัดงาน Bangkok Ride and Run สองพันยี่สิบสี่ สุขกายสุขใจโลกสดใสใส่ใจเบาหวาน เนื่องในวันเบาหวานโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างความตระหนักรู้ว่าผู้เป็นเบาหวานสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป ในงานยังมีการเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานในหลายมิติ จากผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิรวมถึงคุณแซมแบน นักปั่นทีมโนโว นอร์ดิสที่มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจและแบ่งปันข้อมูล
Especially in the more rural areas of Thailand, where access to care is maybe a little bit different from Bangkok, for example. And that is a very important project to help people to seek medical care, go see their doctor, and get treated when they actually get diagnosed with diabetes. And then another really, really important part is around education and awareness. And this event is a perfect example around driving awareness and education.
แล้วก็นโยบายไม่ว่าจะเป็น walkable lane พันกิโล หรือว่า bikeable lane อีก ห้าร้อย กิโล เราเพื่อจะส่งเสริมว่าการออกกำลังกายจะช่วยทำให้ทุกคนสุขภาพดี มีสวน สิบห้า นาทีที่ทุกคนสามารถไปพักผ่อนหย่อนใจทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจสบาย ตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง เรามีโครงการตรวจสุขภาพ หนึ่ง ล้านคนนะคะ ที่เป็นการ screening แบบลึกไม่ใช่แค่ตรวจพื้นฐานธรรมดา